A đi chi phối bay. Oh, lắm nha bọn. Ao diệu thôi mi. So kakto, ko vietnam, yu gan. Breaking kundom phi, ra đi o hang an, nè, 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 โอ้สไปเดอร์แมรนี่เก่งเนาะวัธรรมดา <laughs> เอาซองถ้วยลูกเอาซองถ้วยเออซองถ้วยอืมจังซี่เนาะจังเป็นให้กินขนมเนาะโอ้ไปอย่างหลอน <laughs> อันนี้ว่าก,กันได้สองปีเนาะเอาซองก้อนถ้วยก้อนละปีเอ๊ะเอ๊ะโอ้เก่งเก่งเก่งเอ่อ เสียแหละไ,ได้กินขนมฟรีนะเจ้าเนาะไปจ้างกินเดียว <laughs> อะไรเอ่อเออเมื่อไรอ๋ออีกเที่ยวนึงไหมอีกเที่ยวนึงไปอีกเที่ยวนึงสามเที่ยวกินข้าวสามข้าบมึงก็ได้เ <laughs> นาะเอ่อ เออใส่เกือบกระปุถึกเบื้องอ,อ,อ,นนอ๋อเบื้องร้อนเนาะตึ๊บเออเออกินร้อนแล้วมาเลยเออข้บใจข้บใจเด้อเอ้ได้แหละอ้าวออบอกไอคิวไอคิวบอกไอคิวเม็ดส่วยดูกินแต่ขนมหลายใช่ไหมเนาะเท่าไรเนาะข้บใจเด้ขอข้บใจเด้ขอข้บใจข้บใจ